บิงไบถ้าบิงไบกระโดดเสร็จแล้วนางเงือกจะกลายเป็นพ่อแบงค์อ่ะไบกระโดดก่อนเลยไบกระโดดตูมบิงกระโดดบิง ตูมเอาแล้ว นางเงือกจะลงแล้วนะ1 2 3
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
พ่อแบงค์เดี๋ยวแม่จะไปลงสไลเดอร์อันนู้นนะโอเคไหม
แม่กิฟกล้าเหรอ สูงนะ
พ่อไปรออยู่ตรงปลายทางเลย
อ้าวเด็กๆเด็กๆไป บิงไบค์ลงให้ดูหน่อยนะแล้วเดี๋ยวแม่กิฟตามมานะ โอเคไปครับขึ้นเลยครับไปขึ้นเลยขึ้นเลยนี่ไงสไลเดอร์สีเหลืองอันนี้แหละพ่อแบงค์จะไปรอข้างล่างเลยนะลงมาเลยคนที่หนึ่งไปแล้วอุ้ยแรงมากมาแล้วครับไบค์มาแล้วครับ ไบค์พร้อมไหม2 3โอ้ ตูม แม่กิฟพร้อมไหมโอเคพ่อรออยู่ข้างล่างนะมาแล้วแม่กิฟมาแล้ว แม่กิฟเอ้าอุ้ย แม่กิฟกลายเป็นนางเงือก แม่กิฟสไลเดอร์ลงมาเป็นนางเงือกไปแล้วแม่กิฟล่ะ อ้าวบิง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  หูแรงมากเลยบิง น้องบิงเห็นแม่กิฟไหม แม่กิฟกลายเป็นตัวนี้ไปแล้วอะตูมนี่แม่กิฟอยู่นี่
ไม่
จริงๆแม่กิฟกลายเป็นนางเงือกหนูลองเรียกแม่กิฟสิ
แม่กิ๊บ
แม่กิฟครับ แม่กิฟขา จำหนูได้ไหมคะ เนี่ยแหละนี่คือแม่กิฟ เราจะช่วยแม่กิฟยังไงดีล่ะ
เพราะแล้วหนูจะพาน้องเงือกตัวนี้เอ้ยไม่ใช่สิแม่กิ๊บ
หนูจะพาแม่กิฟไปไหน
เล่นสไลเดอร์นั้นน่ะอันเล็กก็สนุกมาก
โอเคไปเดี๋ยวพาแม่กิฟไปเลยครับไปแม่กิฟว่ายน้ำมา ว่ายน้ำมาเลย มาบิ๊กตามมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อแบงค์ขอเป็นคนปล่อยแม่กิฟได้ไหมเดี๋ยวพ่อแบงค์จะปล่อยเอง
อันไหนอ่ะ
ถ้าปล่อยแรงๆอ่ะแม่กิฟต้องสนุกแน่ๆเอาไหนดีอุ้ยอันนี้มีทางเดินด้วยเหรอ ทางเดิน obby เหรอ ไปครับขึ้นทางเดิน obby เลยครับ โอ้โหระหว่างทางก็เจอฝนตกแบบนี้ด้วยไปกันต่อไปกันต่ออุ้ยตรงนั้นมีหนวดปลาหมึกทุกคนหนวดปลาหมึกอยู่ตรงนู้นโอ้โนเราเข้าไปในกรงหนวดปลาหมึก1 2 3เหมือนเราอยู่ในกรงหนวดปลาหมึกรอด้วยรอด้วยแม่กิฟอยากเล่นด้วย ลงอันนี้เหรอเอาละครับไปลงแล้วครับบิงลงแล้วครับ1 2 3แต่ว่านางเงือกน้อยอาจจะลงอันนี้ เอาแล้วเอาแล้ว น้องไบร์ทน้องไบร์ทส่งน้องไปด้วยไปเลย1 2 3ตู มตูม เอ้านางเงือกหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เรายังโยนนางเงือกลงมาอยู่เลย นางเงือกหายไปไหนแล้ววะ อุ้ยขาใครอะ ขาใครอะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นแม่กิฟอยู่นั่นแม่กิฟกลายเป็นหุ่นแล้วหุ่นอยู่ข้างหลังอะ เป็นหุ่นแฟตอะ แม่กิฟโผล่มาแล้วแม่กิฟโดดเลยไหมทำท่าแบบนั้นอาจจะเอ้าบิงบิงโดดเลยบิงบิงตูมตูมแม่กิฟโดดแม่กิฟตูม ทุกคนนางเงือกของเรากลายเป็นแม่กิฟแม่กิฟก็กลายเป็นนางเงือกสลับกันไปสลับกันมาสนุกมากๆแล้วก็มีหุ่นแบบนี้เยอะเลยเนาะเด็กๆเด็กๆสวนน้ำที่นี่สนุกไหม สีสันสดใสมากๆครับแฟตโคโค่ที่นี่ แล้วก็มีนุ่นๆน้ำเทด้วยน้ำเทมีน้ำเทด้วยถ้าเรามองดีๆนะเหมือนเราอยู่ตรงหน้าเรือเลยอะ เหมือนเรือลำนี้เป็นเรือที่เราเล่นสวนน้ำเลยครับมาอีกแล้วเราจะเล่นสไลเดอร์กันอีกแล้ว บิงไบ บิงไบจะกระโดดน้ำเหรอถ้าบิงไบจะกระโดดเสร็จแล้วพ่อแบงค์จะกลายเป็นนางเงือกมั่งเอ้ยไม่ใช่นางเงือกจะกลายเป็นพ่อแบงค์อ่ะไบกระโดดก่อนเลยไบกระโดดตูมบิงกระโดดบิง ตูมเอาแล้ว นางเงือกจะลงแล้วนะ1 2 3 ได้เวลาแล้วขนมลูกตาสีเขียวโอ้ กินเลยครับแกะออกมาแล้ว โอ้โหอุ้ย อุ้ยไหลเยิ้มเลยอะ ไหลเยิ้มเลย อุ้ยแต่อันนี้ไส้ยังดีอยู่บิงค่อยๆถ้าทำไวเดี๋ยวไส้ทะลัก เมื่อกี้พ่อแบงค์เห็นไส้ไหลเยิ้มออกมาเลยอ่ะกินเลยครับ
นี่พ่อของหนู ตาหาย
อร่อยไหม ไส้เขาจะมีรสเปรี้ยวเนาะไส้เขาจะเปรี้ยวๆอร่อยอยู่ กินแล้วชื่นใจอยู่ไหมกิ๊บ หอมโอ้โหคำเดียวเลยเหรอลุงใบกินลูกตาเข้าไปแล้ว ไหนไหนขอดูไส้หน่อยโอ้โหนี่ไงไส้ก็เป็นสีชมพูเลยอะ
พ่อมันออกมาทางปาก
ออกมาทางปากลูกตาใบออกมาจากปาก ได้เวลาอร่อยแล้วครับ อร่อยไหมชื่นใจเลยเนาะเล่นน้ำแบบเหนื่อยๆกินอันนี้เข้าไปอ่ะหมดแล้วเหรอ
ได้
หมดแล้วเหรอ บอเบ๋เหลือแตะกอง เกลี้ยงเกลี้ยงเลยอ่ะอ้าปากพี่ไบร์ท หมดเกลี้ยง บิงไบโยเธอ บิงบาย YouTube โอ้ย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 น้องบิงกำลังจะลงสไลเดอร์นะครับทุกคนสไลเดอร์สีส้มไหลลงมาบนน้ำแบบนี้เลยน้องบิงแล้วพ่อแบงค์รออยู่ไม่ต้องกลัว1 2 3บิงมาได้วืดเอ้าไปไปไปโอ้ น้องไบร์ทดำน้ำมาเลยครับโอ้ยบิงมาบิงมาโอ้บิงมาแรงมากน้องบิงเมื่อกี้บิงเหมือนนั่งอยู่บนนั้นเลยใช่ไหมไหลแรงมากเลยอะน้องบิงสไลเดอร์สีส้มครับสนุกมากสไลเดอร์ลงมาแล้วเจอแฟตเต็มเลยอะที่นี่นะครับเขาจะแต่งตกแต่งด้วยตุ๊กตาแฟตนะครับเพราะว่าที่นี่คือ Fat Coco เป็นตุ๊กตาตัวอ้วนแบบนี้แต่น่ารักเป็นตุ๊กตาอ้วนเต็มเลยเนาะไบร์ทแล้วตรงนั้นนะครับเหมือนเรือเลยเนาะ เหมือนเรือจริงๆเลยมีสไลเดอร์ไปครับเดี๋ยวเราจะเล่นสไลเดอร์กันอีกครั้งหนึ่งสไลเดอร์ Fat Coco ไปแรงเลยนะ ไหลเร็วเลยนะ ขึ้นข้างบนกันแล้วครับสไลเดอร์สีเหลืองสีส้ม ใช่ Fat Coco โอ้ ไบจะลงแล้วไปอุ้ยไหลแรงครับไหลแรงตูม น้องบิง น้องบิงเอาไงดีโล่งยังทางโล่งแล้วเตรียมพร้อมนะครับบิง1 2 3ไป ตูม โอ้ตอนที่เรายืนอยู่บนสไลเดอร์นะครับเราจะมองเห็นแบบมุมกว้างเลยนะครับเห็นสไลเดอร์เห็นเหมือนเรืออยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าที่นี่ A1 The Royal Cruise เป็นโรงแรมที่มีครบจบในที่เดียวครับมีสวนน้ำสวนน้ำแบบนี้ ไปสวนน้ำลงสวนน้ำ บิงบาย YouTube ไปแล้ว น้ำเทแล้วทุกคนน้ำกำลังจะเทใส่หัวพวกเราแล้ว oh no ถ้าเรายืนตรงนี้สนุกแน่ๆเลยบาย อ้ายเทแล้วเทแล้วน้ำเทลงมาแล้ว เต็มเต็มเลยน้ำเทใส่หัวเราเต็มเต็ม ขึ้นสไลเดอร์ใหญ่1 2 3
ลงก่อนนะ
พี่บิงไปเลย ปูดตูมพี่ไบร์ท 1 2 3